โอ้ เอ่อ ใช้เวลานานในการทำนะครับ <laughs> ตอนนี้ไม่อยากให้ไม่อยากให้เศร้าเลย ไม่อยากให้เหมือนปีที่แล้วเราเราร้องไห้กันเยอะมากเลย แต่ปีนี้ผม ร้องเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> เอ่อ สิ่งที่ ผมประสบความสำเร็จที่สุดในวันนี้ก็ ส่วนที่สำคัญแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือทุกคนเลยครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจริงๆ แล้ววันนี้ก็ พิเศษมาก หลายคนไม่รู้จักพ่อผมเลย พ่อผมมาครับ พ่อผมมา เดี๋ยวเชิญแม่ด้วยฮะ เดี๋ยวเชิญแม่ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญแม่ด้วยฮะ เชิญแม่ด้วย เชิญแม่ด้วย
แม่ตาจ๋าเชิญครับ พ่อสวัสดีครับอ่ะขอเสียงพ่อเข้มครับ